มาลุยกัน ใกล้จะจบแล้ว เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนครับ กลับมาเจอพี่อุ่นในเกม Poppy Playtime Chapter โฟร์ อี พี ที่ หก ครับ และ อี พี นี้นะครับ น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องออกจากที่นี่ อุ๊ย
Prototype.
ตัวต้นแบบ
I lost track of him in the tunnels.
ฉันตามหาเขาไม่ เจอในอุโมงค์
Have you seen him?
เธอเห็นเขาไหม
Was he at the foundation? Or was he...
เขาอยู่ที่ฐานรากหรือเปล่า หรือเขา เขาอะไร
What?
อะไร
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น เขา
I let him away, didn't I?
ฉันล่อเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
The generator's fine.
เครื่องปั่นไฟก็ยังทำงานอยู่ อุ๊ย อุ๊ยระเบิด
Oh,
สวยแล้ว
no.
โอ้ไม่ เอากู เอาไปแล้ว ป๊อป โดอี้ไปแล้ว กูก็กลับไปที่ safe haven ไปด่วนนะครับ เหมือนว่าบอสตัวสุดท้ายแม่งเหมือนโดอี้แน่เลย ไอตัวที่ชื่อเควินน่ะ กูรีบเลย รีบสุดใจ กับ อุ้ย ตกใจโดอี้ ไอตัวสแตน มุ่งหน้ากลับครับ กลับด่วน ลงลิฟต์ เฮ้ย ได้สู้กับบอส ถ้ามันเหมือนโดอี้ ก็แปลว่าต้องใช้ไอตัวไนโตรเจนนะครับ เพื่อหยุดมันนะ แบบที่ใช้กับโดอี้อ่ะหยุดมาใช่ว่ะ แต่ตัวตอนที่เห็นมันไม่เหมือนนะ มันเป็นเหมือนตัวขาเยอะๆอ่ะ ไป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  อุ๊ย อุ๊ย เสียงอะไรวะ ตกใจหมดเลย เฮ้ย เสียงคนร้อง อุ๊ย เสียงใครร้อง เสียงโดอี้เหรอ นี่เสียงคนร้อง ไฟฉายกูล่ะ เฮ้ย เละตุ้มเป๊ะ แล้วก็เจอเทปอันนึง กูจะมีเวลาดูหรือเปล่าเนี่ย เอาดูก่อน โอ้โห ใจกูก็นะ ต้องมานั่งฟังอีก เราเคยฟังแล้ว ทำไมมันกลับมาล่ะ โอ้แล้วแบบสภาพ กูแย่แล้ว โดอี้ บอกว่าตายหมดแล้ว
Sorry.
ฉัน ขอโทษ
I'm so,
ฉันขอโทษจริงๆ
so sorry. I failed you.
ฉันเสียเธอไป
I was never what any of you needed.
ฉันไม่เคยเป็นในสิ่งที่พวกเธอต้องการเลย
I was only made to hurt things.
ฉันถูกสร้างมาเพื่อทำลายสิ่งต่างๆ แค่นั้น
My fault.
ความผิดของฉัน
My fault.
ความผิดของฉัน
Hurt.
เจ็บปวด
Everything
ทุกคนเจ็บปวด
hurts. Hurt back.
ต้องเอาคืน
Always hurt back.
ต้องทำร้ายกลับ
Parents,
พ่อแม่ นักวิทยาศาสตร์
scientists, everyone
ทุกคน
have to
ต้อง
My friends.
เพื่อนของฉัน
He killed my friends.
เขาเขาฆ่าเพื่อนของฉัน แปลกๆแล้ว ดูเหมือนว่าครับโดอี้มีสองบุคลิกนะมีเควินกับโดอี้แ ก
It all started with you.
ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากแก
You and her.
แกกับมัน
It was you
เป็น แก
who ruined everything!
ที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
No,
ไม่
no, that's not true.
ไม่จริงหรอก
They jump-started the generator.
พวกเขาสตาร์ทเครื่องปั่นไฟ
They
พวกเขา
destroyed
ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
everything! I'll kill you!
ฉัน จะฆ่าแก เอาว่าแล้วมีเควิน ในร่างโดอี้เหรอ แล้ว กูไม่อยากสู้กับโดอี้อะ ขึ้นมาแล้วไม่ตายด้วย จะกำจัด โอ้มาแล้ว โอ้โดอี้ที่รัก บอกแล้วคือเสียใจอะเจอกระตุ้นทางจิตเข้าไป ค้างเลย โอ้โหแล้วกูจะสู้ยังไงวะเนี่ย วิ่งสิครับทางมาอย่างนั้น วิ่ง วิ่งยาวๆไปที่ลิฟต์ เอาไม่ใช่ที่ลิฟต์เหรอ อ้าวก็ที่ลิฟต์มันตายอะ เอาลิฟต์ไม่ขึ้นกูต้องไปที่ไหนวะ วิ่งลูกวิ่ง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 เขานี้มันก็มีทางเดียวอะได้ไหม เอ้ยได้นี่ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ขึ้นให้ มือยังอยู่มือยังอยู่โอ้ยมันดึงมันดึงมันดึงไปเลยเออ โอ้โห แล้วกูไปไหนต่อประตูเปิดตรงไหนกูโลกมาด้านนี้ ไปครับไปครับ นี่ดึงไป ข้ามไป โอ้โหข้ามไปไกลเออยิ่งไกลยิ่งดี ไปไกลๆเลยครับ มาถึงนี่ข้างหน้าวิ่งอยู่นี่ ดีนะเห็น โอ้ยทางพังทางพัง ไป ไปจ้ากูไม่กล้าหันดูเลยอุ้ย ตรงอุ้ยกูตายเลยไม่มีทางเลยอ่ะมันตันอ่ะ ตายรอบสองเฮ้ย ไวจัดๆเลยนะโดอี้ ไปครับ ล่วงล่วง โดด ตรงนี้ทางมันพังนี่ เอานี่ไง ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ แทรกแทรกไปแทรกไปแทรกไปอย่างไวโอ้โหมันตามติดตามติด ไป คานเข้าคานเข้าคานเข่า คานเข่า รอดไหมโอ้โหโดนดึงขายิงมันยิงไม่ได้ตามเนื้อเรื่องโอ้โหทับแขน ยังรอดยังรอด ยังไปต่อได้ เสียงหายไปแล้วกูรอดแล้วใช่ไหม เซฟแล้วโอเค ไปด้านนี้ ถลายลงไป ไม่โผล่มาอีกนะ เขาไปได้ทุกที่อ่ะ มาถึงตรงนี้ ห้องใครก็ไม่รู้ มีถังตรงนี้ ให้เปลี่ยนมือคันโยก คันโยกเนี่ยล่ะ อ๋อ เปิดเครื่องแล้ว เปิดประตู ออกไป ประตูเปิดเข้ามาไม่ค่อยดีเลย นี่มันที่ไหนวะ แล้วก็มีเสียง มาอีกแล้ว กูวิ่งทั้งเกม อี พี นี้ เสียงอะไร เสียงอะไรอะเหมือนเสียงเครื่องเปล่าเมื่อกี้ เครื่องอะไรวะ นี่คือเครื่องอะไรอะ เครื่องทำอะไร เครื่องทำอะไร นี่แน่ เอ๊ะ เครื่องทำอะไรวะ เมื่อกี้มีเครื่องโผล่มา มีแท้งออกมาแล้ว เราจะใช้แท้ง ทำอะไรล่ะ เอาใหม่ครับ เปิดประตูนะ มันไม่สอนที่ว่าใช้แท้งทำอะไรอะ เอาเปิด รออยู่ขอดูก่อนนะ อ่า แท้งมือก็มีอยู่แค่นี้ มือไฟหรือเปล่าวะ ต้องลองครับ ยิงให้มันระเบิดได้ไหม มาแล้ว นี่นี่ ไปวิ่ง ยิงได้ไหม นี่ไง ยิงให้มันระเบิดได้ มา ยิง เออ นี่ไงระเบิดได้ มา มาสู้กันได้ครับ ให้มีโอกาสได้สู้ก็สู้ได้ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาดีวะ เดี๋ยวขวาดีกว่า เอา อะไรอะ กูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรไป กูโดนอะไรไปเนี่ย อุ้ย นี่อะไรอะ ทำไมกูลอยติ้วอย่างนี้ อุ๊ย อย่าบอกนะว่า HereOun เจอบั๊กอย่างนั้นเหรอ ชัวร์ว่ะ นี่ยิงมัน เอามันยิงแล้วมันลอยไปหมดเลยอะ อ้าวพี่อุ่นเจอบั๊ก พี่อุ่นว่าต้องโหลดใหม่ว่ะ ใส่ต้องโหลดใหม่น้องเอ้ย เราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า อ่ะลองดูนะ ต้องใช้อันแรกเลยหรือเปล่าอันเนี้ย มันมาแล้ว จากตื่นเต้นหายตื่นเต้นเลย เพราะบั๊กวิ่งมาก่อน ยิง เออเนี่ยยิงให้ต่อ ขึ้นบนแทนแล้วกัน ลงล่างแล้วบั๊ก มีเครื่องนี้ Put the hand อุ้ย Put the hand hand กูไปไหนแล้ว โอ้ยกูจะตายแล้วไอ้บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย แล้วมือกูไปจับอย่างอื่นได้ไง เมื่อกี้เอาคันโยก ไปไหนแล้ววะ เนี่ยมือกูไปจับอะไรเนี่ย กูพักอีกแล้ว เอาเป็นว่าผมปิดเกมโหลดใหม่ก่อนวะ แป๊บนึงนะทุกคน
One hour later.
เฮ้ย หลังจากเล่นไปสิบกว่ารอบครับบั๊กไม่หาย ตอนนี้ครับพี่อุ่นนะตรวจสอบไฟล์ก็แล้วนะครับแล้วก็ไม่หายอีกคราวนี้ครับลบลงใหม่ ถ้ายังไม่หายนะ ก็คือจบกันครับ อดเล่นแล้วอดเล่นต่อเลย ขอให้หายนะเพราะว่ากำลังมันเลยเนี่ย เสียงขู่อยู่ด้านนอกเนี่ย หายเถอะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่อุ่นขอ อัพไปกัน เฮ้ย ขอให้โดอี้ช่วยเปิดทางให้ได้ไปต่อ มาแล้ว เขากลับมาแล้วจ้า ด้วยตัวใหญ่ตุ้ยหนุย เอาของมาเอาลองก่อนหนึ่งชิ้นยิง เออไปครับหนึ่งดอก แล้วก็โหน แล้วก็มีอันนี้ อีกหนึ่งชิ้น เอ้ยมันขึ้นสีแดงว่ะแล้วเข้าใกล้ปะ มาเอาไหมไม่เอาไหมไม่เอาไหม อุ๊ย อ้าว มันดำดินแล้วแล้วกูก็ลอย หรือว่า ยังไง โอเค รู้แล้วชะตากรรม ยิงระเบิด เล่นเล่นเล่น เล่นอะไรล่ะกูบักเฮ้ยเด็กๆเอ้ยเด็กหนูหนูทุกคน สงสัย เกมนี้ คงจบแค่ อี พี ดีครับ ลบลงใหม่ก็แล้วอะไรก็แล้ว ไม่หาย ถ้าใครมีวิธีแก้นะครับก็โพสไว้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่อุ่นเห็นปุ๊บ จะมาแก้ครับก็เล่นต่อ เนี่ยน้องมัน ไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะมันบั๊กอ่ะ แล้วก็ ไปต่อไม่ได้ครับพี่อุ่นรู้นะว่าต้องแช่มันก็เอาไอ้ไอ้เครื่องนั้นนะตัด หรือว่าเขาต้องแก้บั๊กอันนี้ก่อนถึงจะเล่นได้อ่ะลองอีกรอบนึงนะรอบสุดท้ายครับถ้าไม่ได้คือไม่ได้จริงๆนะ หุ่นจะวิ่งเลยอ่ะยังยังไม่ช็อตด้วย ไปหาไอ้เครื่องตัดไอ้เครื่องตัดอันเนี้ย มันช่วยเราตัดได้ครับ สามารถดึงได้เลยไหม ดึงไม่ได้หรอกเพราะว่า มันตามเราอยู่ครับ แต่ต้องหาวิธี นี่ไงมาแล้ว เราก็ต้องดึงล่อมันให้มันเอาไปครับ ลงล่างลงล่างเอามันหยิบไปแล้วมันหยิบไปแล้ว มันหยิบไปแล้วให้มันตามมา ให้มันตามมา เราก็หาไอ้เครื่อง เครื่องตัด นี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่นี่ครับ พอมันมาปุ๊บ อะโดนมาสิลูกเอ้ย โอ้ยมันใช้ท่าอะไรเนี่ย โอ้กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูกูจะตายกูจะตายกูตายกูแอบกูแอบโอ้กูตายกูตายกูแอบ โอ้ย ใช้ยังใช้ยัง มายังมายัง มาแล้วยิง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 เอาแล้วก็ตัด ได้ไหม เอ้ยได้ว่ะ ตัดไปหนึ่งที พอใจไหม เฮ้ยถือว่ายังไปต่อได้วะยังมีลุ้นวะ ยังมีลุ้นให้เราอยู่ มันยังไม่จบ เออยังมีสิทธิ์อยู่ดึงมา ล่อมันครับ นั่นแหละให้มันเอาไปให้มันเอาไป ให้มันเอาไปเราก็ไปหา ที่ตัดอีก ด้านล่างมีตรงไหนไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันขึ้นมามันขึ้นมาเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่ตัดอยู่ด้านบนนั้นไงขึ้นไปอีกรอบนึง เฮ้ยหรือว่าเราจะแก้บั๊กแล้ววะ พอยิงได้รอบนึงแก้บั๊กเลย สาธุสาธุขอได้เล่นต่อ ขอเล่นต่อยิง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 เออ เอาไม่ใช่ ไม่ได้เหรอ เครื่องพังแล้วเหรอ แล้วถ้าอย่างนั้น กูต้องไปเครื่องไหนวะ กูติด กูติด ติดอะไรเนี่ย โอ้ย อุตส่าห์ตัดได้รอบเดียว อย่าพึ่งนะลูก กูต้องทำยังไงให้มันเล่นต่อได้ลูกเอ้ย มาตรงนี้ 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 เห็นไหมมาตรงนี้ ให้มันมา กูตัดได้สองทีก็ยังดีไง มันไม่มาหรอก มันไม่มาหรอก อันนั้นเครื่องนั้นทำงาน เครื่องทำงาน นี่เครื่องที่ทำงานอยู่ มาแล้ว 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 กูยังมีบั๊ก โอ้ มันโดดมา มันโดด อุ้ย เอ๊ะ หรือว่าเพราะมันโดดมา เราก็เลยลอย ลอย เฮ้ย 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 ลอยแล้วกูก็ไม่ได้กลับด้วย เฮ้ย นึกว่ารอดแล้ว นึกว่าได้เล่นต่อ โอเคครับน้องๆครับ อี พี นี้คงจบแค่นี้แหละ หรือว่าจะ อี พี หรือ chapter นี้ครับ ถ้าเกิดใครมีวิธีแก้บอกหน่อยนะ ไม่รู้ทำไงแล้ว ลบลงใหม่แล้วก็ยังเป็นนะ เจอกันใหม่เกมหน้า บ๊ายบายจ้า
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น